เป็นมิวสิกวิดีโอรอบแรกที่ผมเนี่ยได้ร่วมกับคนไทยด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นรอบแรกที่ได้ร่วมกับค่ายอื่นที่ไม่ใช่ JYP ด้วยนะครับก็ผมว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ครับผมแล้วก็มันให้
ครับ
feeling แบบที่ไม่เคยแบบ ที่หลายๆคนจะรู้สึกได้ที่ไหนมาก่อนแล้วครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันครับ
ครับ เห็นแบมแบมบอกว่าอยากให้มิวสิกวิดีโอตัวนี้100 ล้านวิว
100 ล้านวิวแล้วอ๋อ ผมว่าเอาจริงครับผมว่าอากาเซ่ของผมเนี่ย
อากาเซ่สู้หรือเปล่า100 ล้านวิวได้หรือเปล่า
อาเซ่ของผมเนี่ย ตอนนี้อาจจะยุ่งปั่นวิวของ GOT7 อยู่นิดนึงแต่ว่าผมว่าถ้าเกิดอยู่วันหนึ่งเนี่ยแล้วปั่นให้ มิว MV เนี้ยครับผมว่าหนึ่งวันก็100
ครับ
ล้านแล้ว
รวมถึงแฟนคลับของเจเจกับตันไม
ใช่ครับผมแฟนคลับร่วมกันครับ
อัดและเบสด้วยนะครับเราฝากกดไลค์และแชร์กันเยอะๆนะฮะนี่แหละครับยามาฮ่าเท่านั้นที่ให้คุณได้ศิลปินต่างค่ายการทำงานเพลงและทุกสิ่งทุกอย่างถือเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงๆครับวันนี้ขอบคุณผู้บริหารครับไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับ
ใช่ครับ